สวัสดีครับผมป๊อป กฤษฐ์หิรัญ เลิศอุฤทธิ์ภักดีว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์เขตเลือกตั้งที่1เขตเลือกตั้งที่1นะครับได้แก่พื้นที่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ได้แก่ตำบลหนองกรดหนองกระโดนบ้านแก่งวัดไซตำบลบางม่วงตำบลบ้านมะเกลือตำบลบึงเสนาทในส่วนในเขตเทศบาลนะครับได้แก่ ตำบลแควใหญ่ตำบลนครสวรรค์ออกตำบลนครสวรรค์ตกนะครับมีพื้นที่ในอำเภอเก้าเลี้ยว ได้แก่ตำบลมหาโพธิ์นะครับในอำเภอลาดยาวก็คือตำบลหนองยาวนะครับ ผมเกิดและเติบโต ในจังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นคุณพ่อเป็นช่างคุณแม่เป็นกรรมกรก่อสร้างนะครับเป็นพี่ชายคนโตจากครอบครัวชายล้วนนะครับผมเลือกเรียนสถาปัตยกรรมเทคนิคสถาปัตยกรรมเพราะว่าอยากมาช่วยงานครอบครัวให้เร็วที่สุดนะครับมีความสนใจทางการเมืองมาตลอดตั้งแต่การเกิดรัฐประหาร 2549 นะครับจึงเลือกเรียน ทางด้านรัฐศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ การเกิดขึ้นของพรรคอนาคตใหม่นะครับซึ่งเป็นพรรคในอุดมคติของผมนะครับผมจึงสมัครสมาชิกตลอดชีพทันทีแม้ตอนนั้นไม่ได้สมัครลงสมัครเพื่อมาทำงานการเมืองนะครับแต่ก็เป็นผู้ช่วยหาเสียงตั้งแต่อนาคตใหม่ คณะก้าวหน้านะครับในทั้งสองการเลือกตั้งและครั้งนี้ผมลงเป็นตัวเลือกให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในฐานะว่าที่ผู้สมัครสสของท่านในเขตหนึ่งครับ ในส่วนของการทำงานการเมืองครั้งนี้ อย่างช้าจะมีการเลือกตั้งในวันที่ประมาณวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับจึงขอโอกาสนี้ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้ที่ สนใจทางด้านการเมืองสนับสนุนแนวทางของพรรคก้าวไกลนะครับในเขตเลือกตั้งที่ 1 จะมีพื้นที่หน่วยเลือกตั้งประมาณ 220 หน่วยเลือกตั้งจึงขอเชิญชวนอาสาสมัคร รับเลือกตั้งอาสาสมัครมาช่วยหาเสียงนะครับรวมถึงอาสาสมัครเพื่อช่วยสังเกตการเลือกตั้งนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่พรรคก้าวไกลในเพจผมนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้ที่จะมาถึงไม่ใช่เป็นการ เปลี่ยนขั้วรัฐบาลนะฮะแต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเลือกผมเป็นสสของท่านในพื้นที่เขต1นครสวรรค์ได้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีครับเปลี่ยนประเทศไทยต้องก้าวไกลทั้งแผ่นดินครับขอบคุณครับ
ต้องก้าวไกล ต้องก้าวไกลเพื่อการเปลี่ยนแปลงก้าวไปด้วยกัน